สวัสดีครับอยู่ในฟรีไฟแล้วคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมอัดไว้นะครับซึ่งเป็นคลิปที่ผมอัดตอนที่ผมส่งซองนะผมเอามาพากนะครับคืออัดแล้วก็เอามาพากทีหลังนะครับอืมก็กติกาการหวนคือหนึ่งครั้งยี่สิบห้าเพรนะครับส่วนห้าครั้งร้อยเพรนะครับ แล้วก็สามารถย่อยของ3ชิ้นเพื่อหมุนฟรีอีก1ครั้งนะครับส่วนของรางวัลก็จะมีโทเค็นทาเทนบูย่ามีไอวอลไฟมีบัตรสุ่มปืนจีนอตมีกระทะแจงโมลแล้วก็ศพที่มันเป็นเหมือนภูเขาไฟนะครับกล่องศพโอเคผมหมุนได้แหละที่แรกไม่ติดเลยครับไม่ได้ไม่ออกเลย โอเคโทเคนผมได้จากการย่อยนะครับย่อยก็ยังไม่ออกนะครับสุ่มธรรมดานะครับผมก็ยังไม่ออกนะครับผมย่อยนะครับย่อยสุ่มได้สุ่มก็ไม่ออกนะครับเดี๋ยวย่อยอีกครั้งหนึ่งครับไม่ออกนะครับผมโอเคเรากดต่อเลย ไม่ออกเลยนะครับตอนนี้ผ่านไปหกร้อยเพจแล้วครับยังไม่ออกนะครับไม่ออกครับผมโอเคย่อยสมิกไม่ออกออกบัตรอันนี้นะครับเอผมกดรับบัตรนะครับไม่ใช่ออกโอเคออก้วครับอันหนึ่ง,งสมต่อเลย โอเคออกติดต่อกันนะครับมาเรื่อยๆๆไม่ออกนะครับสุ่มต่อไม่ออกย่อยๆนะครับย่อยออกนะครับคือการย่อยมันจะคุมนะครับมันจะคุมขึ้นคมุมคาขึ้นนะครับมันจะได้ประหยัดเผ็ดนะครับสุ่มไปแล้วก็ย่อยครับเพราะว่าโอกาส ของที่ย่อยก็ได้เหมือนกันนะครับผมหมดไปพันสองแล้วยังไม่ออกครับโอเคไม่ออกนะครับ,เ,ออรบเดี๋ยวย่อยกันเดี๋ยวออกออกกระทะแจงโมครับแต่ว่าผมมีแล้วไงกระทะแจงโมเดี๋ยวรีัน สุมหนึ่งครั้งนะครับคือผมอันนี้อย่ไงพยายามกดให้วันนั้นนี่ไงทั้งหมดนะครับแต่มันตอนกดทั้งหมดมันไม่ไม่มาร์กอันนี้ให้ไม่มาร์กของสีส้มให้นะครับโอเคออกแล้วเราก็ได้แล้วนะครับสุดยอดรับของกัน โอเคผมได้ละแต่ว่าผมอยากได้ท่าเต้นบูญ่านะครับจะต,ต้องย่อยของย่อยของก็ไม่ออกนะครับอืมยากแหละยากแหละท่าเต้นบูญ่าผมจะส่งไอเทมเข้าห้องแต่งตัวไปบางชิ้นนะครับเช่นเวกเตอร์ที่ผมส่งไปเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มหาท่าเต้นบูญ่าก,กันต่อดีกว่า มาออกหรือเปล่าไม่ออกไม่ออกอีกแล้วโอเคซุมอีกไม่ออกห้าครั้งสุดท้ายแล้วครับไม่ออกโอ้โหย่อยเลยกันโอ้โหออกครับออกอันสุดท้ายพอดีเลยยญยออกอันสุดท้ายครับ ไฟพุ่งมาเลยมันเป็นรูปหมัดนะครับท่านผู้ชมสังเกตด,ดีๆอันนี้คือกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับราังวัลก็มีล่มแล้วก็กระเป๋าชีนอตนะครับแล้วก็ชุดว่ายน้ำนะครับนี่คือกระเป๋าชีนอตนะหน้าตาต่อเท่โอเคส่วนบอร์ดอันนี้จะมาวันที่ยี่สิบสามนะครับทุกคนก็เข้ามาล็อกอินนะ โอเคมาต่อจากคลิปที่สุ่มนะครับคือคลิปตรงนั้นผมอัดไว้ที่โรงเรียนนะครับเลยไม่ได้พาเลยไม่ได้ภาคแบบสดๆนะครับเลยต้องมาภาคทีหลังนะมันก็จะดูติดๆขัดๆหน่อยเพราะว่ามันไม่เหมือนกับแบบดูแล้วก็ภาคเลยอะไรอย่างนี้นะครับโอเคผมลดเสียงกันอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปลองนะครับคือซองนะครับผม ลูกซองนะซองเสร็จมะเลยวันฟันแมนโอเคผมลองปรับความละเอียดของภาพให้อ่าเฟรมเรทให้เพิ่มขึ้นนะครับจาก8เป็น16นะครับนี่ต้องลองดูว่ามันจะเท่าไหร่เห็นคนอยู่ข้างหน้าไหมมันเขาอยู่ชิดกำแพงนะเราจะหล่อห,หลังไป đó nhìn người ta ở cái áo hải sĩ tôi bay dần เราชิวครับเราชิวชิวจัดนะโอเค นี่เป็นไอ้กล่องศพจากที่สุ่มได้นะครับเป็นกล่องศพจากที่สุ่มได้อ่าอ oh. ี่ไงไวิทะลุไอ้วอโอ้โห ถ้าออกอันใดอันหนึ่งแล้วออกยากมากเลยผมยังไม่ได้นะครับกระเป๋าจีนอตอย่าลืมนะทุกคนมันมีกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เติมนะครับ99เพรได้ระเบิดนะครับแล้วโอเคพอดีออกมาหน้านี้เลยพอดีผมจะเล่าอันนี้ให้ฟังกิจกรรมอันนี้นะครับอันนี้เลยซึ่งผมก็ เอา80แต้มเนี่ย80แต้มเนี่ยผมพันห้าเลยนะแล้วแต่ดวงนะครับอันเนี้ยกิจกรรมตรงเนี้ย80แต้มผมแลกชุดตัวนี้เพราะว่าผมยังไม่มีครับผมว่ามันน่ารักดีผมก็เลยแลกแต่ว่ามันพันห้าเลยนะใช่พันห้าเนี่ย80แต้มเนี่ยพันห้าเพียตาสุม่มอันนี้ก็แล้วแต่ดวงจริงๆนะครับเพราะว่าผมสุ่มไม่ติดอันนี้เลยผมสุ่มไม่ติด10แต้มเลย มันออกน้อยมากเลย10แต้มอันห5ของผมอะ่ะเพราะฉะนั้นทุกคนที่จะสุ่มก็คิดดีๆนะครับโอเคสไตล์เดิมแล้วครับหายากดีนะักเมื่อกี้นี้ตายตะกี้นี้ผมหาไม่เจอเลยครับเห็นผมได้ใช้แบบ AK กับ MP อะไรอย่างเงี้ยตาตะกี้นี้แบบหาไม่เจอเลยที่ผมกดผมกลตายที่2องแล้วนะไอหลังจากตายไอตัวบาลตอะ่ะ หายไม่เจอผมก็เลยสไตล์เดิมเลยครับเข้าฟีมาเลยเดี๋ยวดูความเร็วความเร็วมันธรรมดานะครับความเร็วการยิงคือยิงธรรมดาแต่ว่าชักแม็กนี่เร็วนะครับชักแม็กจะเร็วนะครับเป็นข้อดีของมันเพราะว่ามันชักแม็กสองผมจะลองใช้์ไอบอลครับว่ายิงกี่นัด แตกนะครับไอวอลสองนัดปาเรียหายนะครับสัตว์เลี้ยงของผมเป็นสัตว์เลี้ยงเยวลสี่นะครับและนี่คือภาพที่ผมไม่ใส่สัตว์เลี้ยงนะสองนัดถา่าย,ดถายนะครับจำแนงครับรองก่อนเดี๋ยวเพื่อนเขายิงสี่นัดถ่ายนะครับ ก็ไปเปรียบเทียบกันดูนะครับว่ามันแรงแค่ไหนนะครับนี่ผมจะเปรียบเทียบอีกให้ดูนะครับนี่คือซองที่ไม่มีสกินดาเมจเลยนะที่ไม่มีสแต็คดาเมจเลยนะครับห้านัดนะครับก็ไปเทียบกันได้นะครับยิ่งใส่สกิลของสัตว์เลี้ยงก็คงจะยิงเพิ่มกว่าน,นี้นะครับ But it's too late now, I you and you How careless we were yeah. all day and all night. We'd stay up, it was so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us like a good drug. Yeah. We enough. hook up in my You'd show me your heart, Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we would never apart. Drink too young, way too much fun. Out in the sun, no pain when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights. I remember everything and how careless we could be and how careless เป็นไงกันบ้างทุกคนกับคลิปไฮไลท์ที่ผมทำไว้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็เพื่อให้มันเด้งขึ้นไปหน้าแรกนะครับจะได้ให้ทุกคนเห็นกันไงผมก็ขอตลากันไปก่อนบ๊ายบาย